มีคนมักจะถามว่า สติ กับสมาธินี่มันต่างกันยังไง ดูมันคล้ายๆกันสติกับสมาธิ ครูบาอาจารย์ท่านก็เปรียบ ว่าเหมือนกับ เราเลี้ยงวัวไว้ตัวหนึ่ง วัวมันก็ชอบเพ่นพ่าน ไปกินข้าวหรือไปกินผัก ของบ้านคนอื่นเขา ก็เลย ต้อง เอาเชือกมามัดเอาไว้กับหลัก เมื่อวัวนั้นเนี่ยมันถูก ล่ามไว้กับหลัก มันก็ไม่ไปไหน มันก็อย่างมากก็เดินวนไปรอบๆหลัก แล้วในที่สุดมันก็จะ อยู่นิ่งๆนอนนิ่งๆไม่ไปไหน อาการที่นอนนิ่งๆนี่ก็เปรียบเหมือนกับสมาธิ วัวนี่ก็เปรียบเหมือนกับจิต จิตมันจะอยู่นิ่งเป็นสมาธิได้ก็เพราะว่ามัน ถูกเหนี่ยวเอาไว้ กับอารมณ์ หลักหรือเสานี่ก็ เปรียบเสมือนกับอารมณ์ที่เรา ใช้ในการกำหนด เช่นลมหายใจ หรือว่า อิริยาบถการเคลื่อนไหว หรืออาจจะเป็นงานที่เราทำอยู่ เช่น ล้างจาน อ่านหนังสือ ก็ได้ เชือกนี่ก็เปรียบเหมือนกับสติสตินี่เป็นตัวเหนี่ยวจิตเอาไว้กับอารมณ์ ให้เข้าใจว่าอารมณ์ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอารมณ์ความรู้สึก แต่หมายถึง สิ่งที่เราใช้เป็น เครื่องกำหนด หรือเป็นงาน ที่จะให้จิตได้ จดจ่ออยู่ ตามลมหายใจก็ใช่ ทำครัวหั่นผัก จิตก็อยู่กับการหั่นผัก มีสติรู้ ในทุกขณะที่หั่นผัก อันนั้นก็ใช่ หรือว่า เดินบิณฑบาต จิตก็อยู่กับการบิณฑบาต ไม่วอกแวกไปไหน จิตที่ เหนี่ยวอยู่กับอารมณ์นะ หรืองานที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบัน มันก็จะเกิดเป็นสมาธิขึ้น นั่นก็พูดอย่างนึงก็คือว่าสติก็เป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ ถ้าเราทำอะไรก็ตามมีสติ ขับรถอย่างมีสติ กวาดลานวัดอย่างมีสติล้างจานอย่างมีสติ สมาธิก็เกิดขึ้น นะเป็นอัตโนมัติ เมื่อเกิดสมาธิขึ้นก็จะเกิดความสุขน้อยๆนะเพราะว่าจิตที่ไม่แส่สายจิตที่ตั้งมั่นและสงบ นะมันก็ เป็นจิตที่มีความสุข นั้นสติสมาธิและสุขนี่มันก็ เชื่อมโยงกัน สติเป็นปัจจัยเกิดสมาธิแต่บางที มีสมาธิแบบไม่มีสติก็มีนะ มีสมาธิแต่ไม่มีสติ อย่างเช่น เวลาอ่านหนังสือเนี่ยอ่านนิยาย ดูหนังมีสมาธิมากเลย จนลืม นอนลืม ว่านัดคนเอาไว้ ลืมทำการบ้าน อันนี้เป็นบ่อยอันนี้เราคงพบได้ในชีวิตประจำวันมีสมาธิมากจนลืม อันนี้เรามีสมาธิแต่ไม่มีสติ สติจะทำหน้าที่เป็นเตือนเป็นตัวเตือน เวลามันจมอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง มีสมาธิจนลืมตัว สติก็จะเตือนนะแต่ถ้าไม่มีสติก็จะลืม ลืมหลับลืมนอน ลืมว่านัดใครเอาไว้ หรือว่าลืมตัวก็มี เช่นกำลัง ขับรถอยู่ เปิดเพลง หรือเปิดแม้แต่เทปธรรมะและใจมันก็ไปอยู่กับตรงเทปธรรมะหรือเพลงนั่นแหละ จนเป็นสมาธิมันก็ลืม ว่ากำลังขับรถอยู่ก็อันตรายมาก หรืออย่างเราคงเคยเจอนะ บางทีมีสมาธินั่งสมาธิอยู่ จิตนิ่งๆเลย แต่ว่าพอ เสียงโทรศัพท์ดังมา หรือ มีเสียงฟ้าผ่า ก็ตกใจ จริงๆไม่ต้องฟ้าผ่าหรอกเพียงแค่ว่ากิ่งไม้หัก มากระทบกับหลังคา เสียงดังขึ้นมาก็ตกใจ อันนี้ก็เรียกว่าไม่มีสตินะมีสมาธิแต่ไม่มีสตินี่ เป็นเรื่องธรรมดา แต่ถ้าเรามีสติแล้วนี่มันก็จะพาไปสู่สมาธิได้ง่าย ให้เข้าใจ อันนี้ในเรื่องการ เจริญสติ นะอย่างที่พูดไว้เมื่อวานว่า ถ้าเราเจริญสติก็ ทำด้วยความรู้สึกที่สบายสบาย อย่าทำไปด้วยความอยาก อย่าทำด้วยอาการหน้าดำคล่ำเคร่ง อย่าทำเพราะต้องการเอาชนะ หรือทำด้วยอาการที่ต้องการควบคุมจิตเอาไว้ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นเพราะความอยาก มันเป็นมิจฉาวายามะ นะไม่ใช่สัมมาวายามะหรือความเพียรชอบ หลวงพ่อเทียนนะ เมื่อเวลาท่านแนะนำคนที่มาใหม่ๆ อย่างเช่นเคยแนะนำตอนที่ผมไป ไปวัดสนามในวันแรก ประโยคแรกที่ท่านบอกก็คือว่าให้ทำเล่นๆทำเล่นๆแต่ทำจริงๆหมายว่าทำเล่นๆแต่ทำไปเรื่อยๆอันนี้คนไม่เข้าใจ เวลาจะทำอะไรนี่ก็ต้องทำด้วยความ มุ่งมั่น ต้องโหม ต้องบังคับตัวเอง ในเรื่องทางโลกนี่ การทำด้วยความรู้สึกแบบนั้น ไม่มีปัญหา แล้วก็อาจจะทำให้สำเร็จได้ด้วยเช่น โหมในการเรียนหนังสือ โหม มุ่งมั่น ที่ใช้คำว่ามุมานะ มุมานะ จะเอาให้ได้ อันนี้ในการเรียนหนังสือหรือว่าในการทำงานมันก็ได้อยู่หรอก แต่เรื่องของการบำเพ็ญทางจิตนี่มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ถ้าเราทำด้วยจิตที่ เคร่งเครียด ทำด้วยความอยาก จิตมันจะเสียสมดุลไป การเจริญสตินี่มันต้องอาศัย การประคองจิตอยู่บน ทางสายกลาง หรือเราเรียกว่าอยู่บนความพอดีพอดีก็ได้ คือถ้าหย่อนไป มันก็ไม่ได้ผล ถ้า ตึงเกินไป ก็ไม่ได้ผล เหมือนเราขี่จักรยานเนี่ย คนขี่จักรยานใหม่ๆ ถ้าจับแฮนด์ซะแน่นเลยตัวเกร็งไปหมดเวลาขี่จักรยานตัวเกร็งเกร็งที่มือเกร็งที่แขนเกร็งที่ตัว ก็ขี่ลำบาก ทรงตัวไม่ได้ รถก็ล้ม หรือว่าถ้าไม่จับ หรือว่า ย่อหย่อน เวลาขี่จักรยานก็ย่อหย่อน ปล่อยตัว มันก็ล้มได้เหมือนกัน เกร็งก็ล้มไม่เกร็งหรือว่าหย่อนก็ล้ม มันต้อง พอดีพอดี ถ้าพอดีพอดีแล้วก็ทรงตัวได้การเจริญสติ ก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละคือเป็นการประคองจิตให้อยู่บน ความพอดี ความพอดีในแง่ที่ว่าไม่ตึงเกินไม่ตึง แล้วก็ไม่หย่อน หลวงพ่อเทียนท่านใช้คำว่าทำเล่นๆก็เพื่อจะให้ นักปฏิบัติที่ทำด้วยความตั้งใจ ให้ผ่อนคลายลง หมายความว่ามันจะฟุ้ง ก็ไม่เป็นไรตั้งหลักใหม่ จะฟุ้งไปกี่ครั้ง ก็ ไม่หงุดหงิดไม่รำคาญใจไม่โทษตัวเอง เวลาเราทำอะไรเล่นๆเนี่ยมันผิดมันพลาดไปก็ เราก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าว่าทำด้วยความตั้งใจด้วยความอยากด้วยความคิดที่จะเอาชนะกิเลสหรือความฟุ้งซ่านแล้ว มันก็จะเครียด ทีแรกก็เครียดที่ใจก่อนตอนหลังก็เครียดที่กาย ปวดหัว แน่นหน้าอก บางทีก็ปวดไหล่ปวด มือปวดขาสุดแท้แต่อาการของแต่ละคน แต่ที่มักจะเป็นคือว่าปวดหัวแล้วก็แน่นหน้าอกเพราะว่าลมหายใจมันถี่มันเกร็ง เราทำอะไรที่มันเกร็งเนี่ย มันจะเกร็งทั้งใจทั้งกายแล้วก็กลายเป็นเหนื่อย และที่สำคัญก็คือว่า จะพยายามเอาชนะความคิด จะพยายามควบคุมจิตไม่ให้คิดอย่างไร มันก็ไม่ยอม เพราะจิตมันไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาของเรา มันเป็นอนัตตา มันไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเรา จิตนี่ถูกฝึกมาอย่างไร ถูกเลี้ยงมาอย่างไรเขาก็ไปตามธรรมชาติของเขาอย่างนั้น เราสั่งว่าให้หยุดคิดจิตก็ไม่หยุด เราสั่งให้จิตหายเศร้าจิตก็ไม่ยอมหายเศร้าเราสั่งให้จิตหายโกรธจิตก็ไม่ยอมหายโกรธ สั่งให้จิตหายง่วงจิตก็ไม่ยอม มีหนำซ้ำยิ่งไปห้ามยิ่งไปบังคับนั้นก็ยิ่งพยศขัดขืน ยิ่งห้ามไม่ให้คิดก็ยิ่งคิดเข้าไปใหญ่ สุดท้ายก็เลยท้อแท้ พอท้อแท้เลยเลิกดีกว่า ไปทำอย่างอื่นดีกว่าอันนี้นักปฏิบัติหลายคนก็ มาลงเอยแบบนี้กันเยอะ เพราะว่าทำด้วยความรู้สึกที่ อยากจะเอาชนะอยากมีอยากเป็น อยากได้ หลวงพ่อเทียนท่านก็เลย แนะ ก็แนะทุกคนแหละให้ทำเล่นๆแต่ทำจริงๆจริงๆในประโยคที่สองหมายความว่า ทำไม่หยุดทำไปเรื่อยๆ ถามว่า ปฏิบัติยังไง เริ่มทำตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ทีแรกก็นึกว่า ให้ทำตั้งแต่8 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นตามเวลาราชการ พวกเราเป็นคนเมือง ก็ไปเข้าใจอย่างนั้นหลวงพ่อเทียนบอก ตั้งแต่ตื่นจนหลับเลย ดีที่ท่านไม่ได้บอกให้ทำตอนหลับด้วย เราก็งงนะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าทำแบบทุ่มเทแล้วนี่มันทำทั้งวันลำบาก แต่ที่จริงถ้าทำแบบที่ท่านแนะ ทำไปเล่นๆมันก็ทำได้นะตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนเย็น ข้อสำคัญคือต้องวางจิตวางใจให้เป็น ทำด้วยจิตที่ผ่อนคลาย แล้วก็ประคองจิตให้อยู่บนทางสายกลาง ในแง่ที่ว่าทางสายกลางที่หมายถึงว่า ไม่เอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ข้างแรกก็คือการปล่อย ใจฟุ้งซ่านปล่อยใจลอย ปล่อยใจลอยนี่เป็นทางสุดโต่งทางหนึ่ง อีกทางนึงคือการบังคับกดข่มเอาไว้ มันจะคิดไม่ให้คิด เวลามันหงุดหงิดก็ไปกดมันเอาไว้ เนี่ยคนเรามักจะ เบี่ยงไปทางข้างใดข้างหนึ่ง คือใจลอยปล่อยใจลอยฟุ้งซ่าน หาเรื่องให้มันคิด เพราะใจลอยแล้วมันเพลิน หารู้ไหมว่ายิ่งทำอย่างนั้นมันยิ่งฟุ้งซ่านยิ่งเครียด ในที่สุดก็เครียด ส่วนบางคนที่ติดดี นะมีความตั้งใจมาก ก็จะบังคับไม่ให้มันคิด แต่ยิ่งห้ามมันก็ยิ่งยุ มันก็ยิ่งยุ นอกจากปล่อยใจลอยแล้วเราก็ตามใจกิเลสอันนี้ก็เป็นลักษณะคนทั่วไปตามใจกิเลส ตามใจกิเลสทั้งฝ่ายบวกฝ่ายลบ มันอยากสนุกก็สนุก นะอันนี้ก็ ลักษณะเดียวคนอยากใจลอย อยากจะเพลินก็ปล่อยให้มันเพลิน หรือโกรธใครสักคน ก็ทำตามกิเลสคือความโกรธ นึกแช่งชักหักกระดูก หรือหนักกว่านั้นก็ มันโกรธอยากด่าก็ด่าไปเลย อยากทำร้ายใครก็ทำร้ายไปเลย นั่นนี่เป็นลักษณะหนึ่งอีกลักษณะหนึ่งก็คือไปกดข่มห้ามเอาไว้กดไม่ให้โกรธ นะไม่ให้โกรธ แล้วความโกรธไม่ได้ไปไหนนะมันก็ไป โผล่ที่ตรงอื่น บางรายนี่อาการหนักอย่างเช่น บางคนนี่ ทะเลาะกับพ่อ ทะเลาะไปทะเลาะมาพ่อด่าด้วยถ้อยคำที่รุนแรง เจ้าตัวซึ่งเป็นผู้หญิงก็ ลืมตัว เงื้อมือขึ้นมาจะตบ จะฟาด เสร็จแล้วนึกขึ้นมาได้ห้ามเอาไว้ ก็เสียใจ แต่ว่าความโกรธก็ยังมีอยู่ ก็ไปกดเอาไว้ทั้งความโกรธทั้งความเสียใจ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ดีที่ลูกจะไปโกรธพ่อไม่ดีที่ลูกจะไป ทำร้ายพ่อ กดเอาไว้ ไม่พยายามทำตามความโกรธ กดเอาไว้แต่ว่าไอ้ความโกรธนี่มัน สุดท้ายมันก็ไม่ไปไหนหรอก มันก็ไปโผล่ที่อื่น ผลก็คือว่า ผู้หญิงคนนี้ก็ปวดแขน ยกมือไม่ขึ้น ยกมือไม่ขึ้น ไปหาหมอเท่าไหร่ก็หมอหาไม่หายเพราะว่ามันไม่ได้มีอาการที่กาย แต่มันเป็นเกิดจากการเก็บกด ความโกรธเอาไว้ หรือบางคน เป็นคนที่เรียกว่า เวลานึกถึงเรื่องความสัมพันธ์ ทางเพศเรื่อง ความรักแบบหนุ่มสาวแล้ว ถูกสอนมาว่า มันไม่ดี มันสกปรก ก็พยายามไปห้ามไม่ให้คิด เสร็จแล้วปรากฏว่า มันก็ไปโผล่ที่อื่น จะมีอาการแบบย้ำคิดย้ำทำ เช่นชอบล้างมือ ชอบทำความสะอาดมือ เพราะว่ามันรู้สึกว่าไอ้การคิดแบบนั้นเป็นเรื่องสกปรก ไอ้ความคิดที่ว่ามันสกปรกนี่มันก็ไปโผล่ที่ความรู้สึกว่ามือมันไม่สะอาด มันต้องล้างมืออยู่เสมอ ล้างมือแบบย้ำทำ อันนี้มันเป็นเพราะการไปกดเอาไว้ ซึ่งก็ไม่เป็นผลดี ตามใจกิเลสก็ไม่ดีไปกดมันเอาไว้ก็ไม่ดี แล้วต้องทำยังไงทางสายกลางที่พระเจ้าได้สอนเอาไว้คือการมีสติ ไม่ทำตามกิเลสไม่ทำตามความโกรธก็จริงแต่ว่าก็ให้เห็นรู้เท่าทันความโกรธ เมื่อเรารู้แล้ว มีสติรู้ ไอ้ความโกรธนี่มันก็คลายพิษสงลง มันไม่มีที่ตั้ง เพราะว่าจิตเนี่ย เหมือนกับเก้าอี้ที่ว่างอยู่ตัวเดียว ถ้าหากว่าสติขึ้นไปนั่งอยู่บนเก้าอี้นั้นแล้ว มันก็ไม่มีที่จะให้ไอ้ความโกรธ มานั่ง มาแทรกได้ จิตเรารับได้อารมณ์เดียว เมื่อเรามีสติคือความรู้ตัว ไอ้ความโกรธนี่มันก็ไม่มีที่ตั้งไม่มีที่ตั้งในจิต แต่บางคนก็จะสงสัยเอ๊ะทำไมโกรธก็รู้ตัวนะแต่ทำไมยังโกรธอยู่ ก็เพราะว่าเรารู้ตัวประเดี๋ยวเดียว ความรู้ตัวก็หายไป ไอ้ความโกรธเลยเข้ามาแทนที่ เหมือนกับเราขับรถที่มันแล่นแรงๆเราแตะเบรกถามว่าทำไมแตะเบรกแล้วรถยังแล่นต่อก็เพราะเบรกที่เราแตะนี่มันไม่แรง ขณะที่ รถนี่มันแล่นด้วยความเร็ว บางทีอารมณ์ของเรามันแรงแต่ว่าสติของเรามันอ่อน รู้ตัวประเดี๋ยวเดียว ก็หมดแรงแล้ว หมดแรงก็ไอ้ความโกรธมันเข้ามาแทนที่ พอรู้อีกที ความโกรธก็หายไปแต่ก็หายไปได้ประเดี๋ยวเดียวสติหายความโกรธเข้ามาแทนอีก มัน อาการที่ความโกรธมันเข้ามามันเร็วมาก เหมือนรถที่แล่นด้วยความเร็วแตะเบรก รถมันก็ยังแล่นต่อไปเพราะเบรกของเรามันยังเป็นเบรกที่ไม่ดีแล้วก็ความเร็วของรถมันก็แรงด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรา เจริญสติให้มากๆสติของเราก็จะมีกำลังที่จะปลดเปลื้อง ความโกรธหรือว่าความทุกข์นั้นออกไปจากจิตใจได้ และเราก็จะรู้ว่าไอ้ที่มันโกรธนี่เพราะเราไปยึดเอาไว้ เราไปยึดเอาไว้ด้วยความลืมตัว เราไปยึดเพราะเราใจเรามันเผลอไปคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องที่ผ่านไปแล้ว แล้วแทนที่จะปล่อยให้มันผ่านเลยไปก็ยังยึดเอาไว้ หวนนึกไปถึงเรื่องอดีต แล้วก็ยึดเอาไว้ ยึดอารมณ์นั้นเอาไว้ไม่ยอมปล่อย ถ้าเราไม่มีสติความรู้ตัวเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเรายึดมันเอาไว้ แต่พอเรามีสติ รู้ว่าเราไปยึดเอาไว้มันก็ปล่อยออกไป อย่างมีนักปฏิบัติธรรมยังมีผู้หญิงคนหนึ่งเขา มาพบว่า สามีเขานอกใจ คบกันมาใช้ชีวิตกันมา10 กว่าปี นึกว่า จะลงเอยด้วยดีแต่ปรากฏว่ามาพบโดยบังเอิญว่า สามีนอกใจ โกรธมาก โกรธแบบโวยวาย แทบจะทำลายข้าวของ ท้ายก็ หย่ากัน ความโกรธนี่เขาบอกว่ามัน เล่นงานเขาถึง3 วัน แล้วก็พอหย่ากันก็ ดูเหมือนก็จะจบลงด้วยดี ความโกรธก็หายไป เขาก็นึกว่าดีนะที่ปฏิบัติธรรม โกรธได้แค่3 วัน แต่ว่า หลังจากนั้น6 เดือนผ่านไปเขาไปเข้าปฏิบัติธรรม8 วัน 7 คืน พอเดินจงกรม พอนั่งหลับตาแค่นี้แหละ ไอ้ความโกรธนี่มันไม่รู้มาจากไหน เล่นงานเต็มที่เลย เดินก็โกรธ นั่งก็โกรธ รู้เลยว่าที่ตัวเอง คิดว่าความโกรธนี่มันมาแค่3 วันแล้วหายที่จริงไม่ใช่ มันไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่มันซ่อนเอาไว้ พอเราเผลอ มันก็โผล่มา ใจมันหวนนึกเรื่องที่ผ่านไปแล้ว ยิ่งนึกก็ยิ่งโกรธโกรธก็ ทำให้นึกต่อไปอีกเพราะความโกรธมันมีรสชาติ เราโกรธใครแล้วก็นึกถึงเขา นึกถึงหน้าเขานึกถึงการกระทำของเขา แล้วยิ่งนึกก็ยิ่งโกรธ เรารู้สึกก็แย่มากเลย แต่ก็มีช่วงหนึ่ง หลังจากเดิน ผ่านไปได้ 3-4 วันเขาเดินจงกรมเอามือประสานไว้ที่ท้อง เดินเป็นชั่วโมงแล้ว รู้สึกเมื่อยมือ เขาเอามือประสานไว้ที่หน้าท้องเนี่ยพอรู้สึกเมื่อยมือเขาก็ปล่อย ปรากฏว่า นอกจากจะสบายกายแล้ว มันสบายใจอย่างที่ไม่เคยมาก่อนไม่เคยมีมาก่อนเพราะตอนนั้นก็ได้รู้สึกขึ้นมาเลยว่าโอ้ เพราะเราปล่อยนะ มันถึงสบาย ที่เราทุกข์เพราะเรายึดเอาไว้ ไปยึดมือเอาไว้มันก็เลยเมื่อยแต่พอปล่อยก็สบาย ปัญญามันเกิดขึ้นตรงนี้เอง ว่าที่เราทุกข์เพราะเราไปยึดเอาไว้ เรื่องที่ผ่านไปมัน ไม่ยอมปล่อยสักที ไอ้ตอนที่ ปัญญาเกิด มันเกิดขึ้นเพราะการปล่อยมือ ได้คิดขึ้นมาทันที ปรากฏว่า ใจนี่โล่งไปเลย ใจนี่โล่ง มันเบาอย่างไม่เคยมีมาก่อนเพราะว่า รู้ ว่าที่เราทุกข์นี่เป็นเพราะเราไปยึดเอาไว้ เพียงแค่ปล่อยเท่านั้น มันก็ ไม่ทุกข์อีกต่อไป อันเนี้ย เขามีสติรู้ตัว ในขณะที่เขาปล่อยมือนั่นเอง แต่ที่ยึดเอาไว้เพราะไม่มีสติ แล้วเนี่ยเรื่องของอารมณ์ ที่มัน ทิ่มแทงจิตใจเนี่ย ถ้าเรารู้จักวาง ประคองจิตไว้เป็น อยู่บนทางสายกลางคือไม่ตามใจกิเลส และขณะเดียวกันก็ไม่กดข่มกิเลสแต่ว่าให้รู้เห็นมัน เพียงแค่รู้เท่านั้นตัวรู้ที่มันมีพลังมาก เวลามารมาหลอก มาลังควาน ตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาจนถึงพระอัครสาวกและจนถึงภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย มันมาหลอกด้วยอาการสารพัด ทั้งมายั่วยวน ทั้งมาชวนให้ศึกทั้งมาชวนให้ไปของราชสมบัติ หรือว่า หลอก ทำให้เกิดแผ่นดินไหวหรือมารังควาน มาสิงอยู่ในท้อง วิธีหนึ่งที่พระเจ้าได้แนะ ที่จะสู้กับมารคือว่า ให้รู้ว่าเนี่ยเป็นอุบายของมาร อย่างมีคราวหนึ่งมารนี่มัน ทำแผ่นดินไหว ทำให้พระรูปหนึ่งนี่ตกใจ ชื่อพระสมิทธิ พระสมิทธิก็ไปหาพระเจ้าเล่าปัญหาให้ฟังพระเจ้ารู้ว่าไอ้นี่เป็นอุบายของมาร ก็แนะว่าพระสมิทธิว่า ให้บอกไปเลยว่านี่ มาร ผู้มีใจชั่วหยาบเรารู้จัก เจ้าเสียแล้ว พอพูดเช่นนี้แหละมารนี่มัน ยอมแพ้เลย มันก่อนที่มันจะไปก็ลำพึงว่านี่พระสมิทธิรู้จักเราแล้วพระสมิทธิรู้จักเราแล้ว กับพระโมคคัลลานะก็เหมือนกันนะมันหลอกมาสิงอยู่ในท้อง พระโมคคัลลานะไม่ต้องทำอะไรมากก็เพียงแต่รู้ว่าชี้หน้าบอกว่านี่ มารผู้ใจบาป เรารู้จักเจ้าแล้ว ไอ้คำว่ารู้จักหรือว่ารู้ว่ามันมาก่อกวนเนี่ยมันมีพลัง แล้วเนี่ยคือพลังแห่งสติ พลังสติคือการที่เรารู้ เพียงแค่รู้เท่านั้น เพราะเมื่อรู้แล้วมันก็ละไปได้เอง แต่ข้อสำคัญคือว่าต้องวางประคองจิตให้ดี ถ้าเราไปเพ่งเมื่อไหร่ สติมันก็ ไม่เกิด เพราะว่าตัวรู้มันไม่ทำงานแล้ว ต้องคลายลง และที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือว่า ต้องประคองจิต บนทางสายกลางไม่เหวี่ยงไปทาง เพ่งเข้าใน หรือส่งจิตออกนอก ส่งจิตออกนอกนี่เราก็รู้กันอยู่แล้วมันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วซึ่งไม่ได้ปฏิบัติ แต่พอมาปฏิบัติมันจะส่งจิตเข้าในหรือเพ่งเข้าใน เช่นไปเพ่งดูความคิดหรือไปเพ่งที่เท้าไปเพ่งที่มือ หรือว่าไปกลายไปเพ่งที่ความคิด นี่ต้องระวัง การเจริญสตินี่มันต้อง เรียกว่า รู้ทั้งนอกและรู้ทั้งใน แต่รู้นอกนี่ก็ไม่ได้หมายความส่งจิตออกนอกจนกูไม่กลับ แล้วก็รู้ในก็หมายความเพ่งเข้าใน อยู่ตรงกลางๆที่เรียกว่าทางสายกลางนี่แหละ หลวงพ่อเขียนเคยเล่านะสมัยท่านปฏิบัติใหม่ๆที่วัดป่าพุทธยาน หลวงพ่อเทียนก็ ชอบมา มักจะมาสอบอารมณ์ วันหนึ่งท่านก็ปิดประตู กุฏิ แล้วก็ปฏิบัติอยู่ข้างใน หลวงพ่อเทียนก็ มาข้างหน้ากุฏิแล้วถามว่ากำลังทำอะไรอยู่ หลวงพ่อคำเขียนก็บอกว่ากำลังปฏิบัติอยู่ครับ หลวงพ่อเทียนก็ถามไม่ได้นอนนะไม่ได้นอนครับ หลวงพ่อเทียนถามต่อไปว่า อยู่ในห้องนี่ เห็นข้างนอกไหม หลวงพ่อเขียนบอกไม่เห็นครับแล้วทำไงถึงเห็นข้างนอก เขาเปิดประตู พอเปิดประตูมา ท่านก็ถามต่อไปว่า เห็นข้างในไหม เห็นครับ เห็นข้างนอกไหมเห็นครับ นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละนะปฏิบัติอย่างนั้นแหละ ทีแรกหลวงพ่อเขียนบอกไม่เข้าใจ แต่ว่าพอปฏิบัติไปสักพักก็เข้าใจว่าอ๋อท่านหลวงพ่อเทียนท่านมาแนะให้ วางใจให้เป็นกลางกลาง ไม่เพ่งเข้าในนะเพ่งเข้าในนี่มันก็ปิดประตูไว้ไม่เห็นอะไร เพ่งเข้าในจนกระทั่งไม่รู้ข้างนอก นี่เราก็ต้องการปฏิบัตินี่มันต้อง ระวังให้ดีนะเพราะว่าถ้าเพ่งเข้าในเมื่อไหร่ มันอาจจะสงบนะมันก็ปิดอยู่ในห้องก็ดูสงบ แต่ที่จริงไม่รู้อะไรนะ เพราะการปฏิบัติเราไม่ได้เอาความสงบ แต่เราเป็นการสร้างความรู้ตัว รู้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 ไปเรื่อยๆไม่ใช่เอาสงบ สงบนี่มัน ไม่จีรังยั่งยืน เพราะมันขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อม แต่ว่าถ้าเรารู้ไม่ว่าจะอยู่ไหน ไอ้ความรู้นี่แหละ ที่ทำให้เราละ จากอารมณ์ต่างๆที่มากระทบได้ แล้วก็ทำให้ มีความโปร่งความสว่าง อันนี้ก็เป็นหลักที่เราต้องคำนึงไว้เสมอ งั้นการเจริญสติจริงมันเป็นทางสายกลางจริงๆมันเป็นทางสายกลางที่ทำให้เรา ไม่คล้องแวะกับทางสุดโต่งสองทาง ไม่ว่าจะ ปล่อยใจลอย หรือว่ากดห้ามความคิด ไม่ว่าจะตามใจกิเลส หรือว่าบังคับกดข่มอารมณ์ความรู้สึก พวกนั้นไม่ใช่ทางแต่สตินี่แหละถ้าเราประคอง ใจเอาไว้ ให้มีสติ คืออยู่ตรงกลางๆสติก็จะเติบโตได้เร็ว แล้วก็ช่วยทำให้เรา ดำเนินชีวิตบนทางสายกลาง ได้ดียิ่งขึ้น